ถ้าหากคำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไซมงคลข้อนี้ก็คงจะมีได้แต่เฉพาะชาวพุทธนะสิและคำสอนของพระศาสดาอื่นๆไม่นับว่าเป็นธรรมดอกหรือ มาต่อกันนะครับความไม่ประมาทในธรรมเนาะอันแรกเนี่ยที่ที่อาจารย์ท่านพูดไว้นะว่ามงคลชีวิตข้อนี้เนี่ยมีเรื่องสามเรื่องที่จะบรรยายก็คือหนึ่งลักษณะความไม่ประมาทจบไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ก็คือที่ว่าไม่ประมาทน่ะไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายน่ะคืออย่างไรนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือวิธีปฏิบัติเดี๋ยว อี พี นี้จะเป็นเรื่องของความไม่ประมาทในธรรมเนาะ ไม่ประมาทในธรรม ความข้างบนนี้เป็นพระพุทธพจน์และเป็นสาระสำคัญสำหรับมงคลข้อนี้มีปัญหาว่าธรรมในพระพุทธพจน์บทนี้หมายความว่าอะไรหมายถึงอะไรและเอาแค่ไหนกันแน่ ที่จริงถ้าเราจะงัดเอาความรู้จากหนังสือศีลธรรมชั้นประถมขึ้นมาตอบก็ง่ายนิดเดียวไม่ยากเย็นอะไรแต่ในที่นี้ข้าพเจ้าจะเสนอแนะท่านผู้อ่านโดยวิธีนั้นไม่ได้ เพราะเหตุว่าท่านผู้อ่านที่ติดตามอ่านมงคลชีวิตมาจนถึงขั้นนี้แล้วนับว่าท่านได้ก้าวหน้าในทางศึกษาธรรมะขึ้นมาถึงขั้นสูงมากแล้วแม้ว่าท่านเองจะไม่รู้สึกว่ามีภูมิธรรมสูงขึ้นแต่ท่านก็ได้ก้าวขึ้นสูงขึ้นตามลำดับโดยไม่รู้สึกตัว เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจำจะต้องเสนอการวิจารณ์พระพุทธพจน์อย่างละเอียดถี่ถ้วนให้สมชั้นสมภูมิแม้ว่าจะทำให้ท่านผู้อ่านหนักสมองบ้างก็หวังได้รับอภัยโปรดคิดเสียว่าท่านทนหนักเสียวันนี้วันเดียวเพื่อความเบาในอีกร้อยวันข้างหน้าก็แล้วกัน ปัญหาว่าคำว่าในธรรมหมายถึงอะไร ในธรรมก็คือไม่ประมาทในธรรมนะครับ ก่อนอื่นโปรดทราบว่าคำว่าธรรมอันมาในคัมภีร์ทางศาสนาอย่างดาษดื่นนั้นเป็นคำพูดที่มาจากสองทางคือ หนึ่ง เป็นภาษาของชาวอินเดีย สอง เป็นภาษาเฉพาะของพระพุทธศาสนา เวลาอ่านหนังสือฟังเรื่องราวทางศาสนาถ้าได้เห็นได้ยินคำว่าธรรมเราตั้งคำถามขึ้นในใจได้เลยว่าเป็นคำประเภทไหนเป็นภาษาเฉพาะของพระพุทธศาสนาหรือเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวอินเดียอ๋อน่าคิดนะ คำว่าธรรมในภาษาเดิมของชาวอินเดียจริงๆมีความหมายเท่ากับคำว่าสภาพสิ่งของหรือเรื่องเท่านั้นเอง ใช้ได้ทั้งข้างดีและข้างเลวอย่างเช่นคำว่ารูปธรรมสิ่งมีรูปร่างอรูปธรรมสิ่งไม่มีรูปร่างโลกธรรมเรื่องของโลกสภาวะธรรมของเป็นขึ้นเองมรณธรรมความตายวัฒนธรรมความเจริญหายนะธรรมความเสื่อมนะครับธรรมก็คือ thing นั่นเองนะหรือว่า matter นะครับนะอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมคืออะไรก็ได้ที่เรียกว่า thing สิ่ง matter สสารหรือว่ารูปธรรมนามธรรมพวกนี้คือธรรมหมดนะใช้คำว่าธรรมได้หมดอันนี้เป็นความหมายในภาษามคธนะโปรดสังเกตดูคำว่าธรรมธรรมตามที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้มีความหมายในเชิงวิเศษวิโสอะไรเลยเป็นสำนวนพูดพื้นเมืองของชาวอินเดียเท่านั้น พระพุทธเจ้าของเราก็เป็นชาวอินเดียและเวลาเทศนาสั่งสอนก็ทรงสอนแก่ชาวอินเดียจึงทรงใช้ภาษาอินเดียเป็นหลักเมื่อทรงใช้ภาษาอินเดียคำว่าธรรมตามความหมายของชาวอินเดียก็เลยติดเข้ามาในคำเทศนาสั่งสอนด้วยผลที่สุดคำว่าธรรมก็เลยเข้ามาปะปนอยู่ในอรรถกถาบาลีเต็มไปหมดอีกสายหนึ่งคำว่าธรรมได้ถูกบัญญัติขึ้นใช้เฉพาะในพระพุทธศาสนาอย่างเช่นคำว่าธรรมนะในพระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหม คำว่าธรรมซึ่งเป็นพระรัตนะองค์ที่สองนั้นเป็นคำเฉพาะทางพระพุทธศาสนาหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นศีลสมาธิปัญญาวิริยะขันติสัจจะและอื่นๆแต่ละข้อแต่ละข้อเรียกว่าธรรม ตกลงคำว่าธรรมซึ่งกล่าวถึงในคัมภีร์ศาสนามีอยู่สองความหมายคือความหมายอย่างชาวบ้านในอินเดียก็มีความหมายอย่างชาวพุทธโดยเฉพาะก็มีทั้งสองนี้ต่างกันมากเหมือนคนสองคนชื่อเดียวกันคนหนึ่งเป็นคฤหัสถ์อีกคนหนึ่งเป็นพระต้องแยกกันไว้ให้ดีเฉพาะในการพูดการเขียนของข้าพเจ้าได้พยายามที่จะสางความยุ่งยากแก่ท่านผู้อ่านผู้ฟังโดยวิธีออกเสียงให้ต่างกันไว้คือคำว่าธรรมในความหมายตามภาษาเดิมของชาวอินเดียข้าพเจ้าออกเสียงว่าธรรม ส่วนคำว่าธรรมอันหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ออกเสียงว่าธรรมะ แต่ทั้งนี้ก็ใช้ได้เฉพาะคำโดดๆเป็นส่วนมากและไม่เสมอไปเพราะบางคำความนิยมทางภาษาไทยบังคับก็ต้องใช้ไปตามที่นิยมกันเช่นคำว่าศีลธรรมก็ต้องออกเสียงว่าศีลธรรมให้เหมือนกับชาวบ้านเขาแทนที่จะออกเสียงว่าศีลธรรมะให้คนเขาหมั่นไส้เอา บัดนี้ข้าพเจ้าตอบปัญหาได้แล้วว่าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมิให้ประมาทในธรรมนั้นหมายถึงธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ข้าพเจ้ารู้ตัวเหมือนกันว่าการให้คำจำกัดความลงไปเช่นนี้จะทำให้หลายท่านรู้สึกแคลงใจโดยเฉพาะท่านผู้อ่านที่ถือศาสนาอื่นนอกจากศาสนาพุทธซึ่งเป็นขาประจำของข้าพเจ้าก็มีอยู่ไม่น้อยอาจแคลงใจอาจคิดไปว่าข้าพเจ้าคิดจะผูกขาดสวรรค์วิมานไว้เฉพาะแต่ชาวพุทธหรืออย่างไรถ้าหากคำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไซมงคลข้อนี้ก็คงจะมีได้แต่เฉพาะชาวพุทธนะสิและคำสอนของพระศาสดาอื่นๆไม่นับว่าเป็นธรรมดอกหรือเรื่องนี้จำเป็นจะต้องพูดกันให้เข้าใจและตรงที่จะทำความเข้าใจกันนี่แหละข้าพเจ้าจำจะพูดสับสนวนเวียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่เป็น นะเดี๋ยวอาจารย์ท่านน่าจะอธิบายใน Ep ต่อไปนะครับก็สำหรับ Ep นี้เนาะคำว่าธรรมนะชัดเจนนะครับนะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามว่านะธรรมะคืออะไรนะเราก็ตอบได้ทันทีเลยว่าอ่ะจะเอาคำตอบแบบที่เป็นเชิงภาษาศาสตร์หรือว่าทางพุทธศาสตร์นะถ้าเป็นเชิงภาษาศาสตร์นะเราก็อธิบายไปตามภาษาศาสตร์ว่ามันเป็นภาษาอินเดียมันแปลว่า thing มันแปลว่าสิ่งมันแปลว่าของแปลว่าสสารแปลว่าอะไรก็ตามเนี่ยแปลว่าธรรมหมดนะครับถ้าเป็นในเชิงพุทธนะธรรมะก็คือความดีงามในสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนไว้ทั้งหมดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาต่อกัน Ep หน้านะครับสำหรับ Ep นี้สวัสดีครับ